ไปต่อกันที่ตำรวจพัทยาครับบุกจับชาวเกาหลี เปิดฐานเว็บพนันออนไลน์ครับพบเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทหลังมีชาวบ้านแจ้งเบาะแส พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยพลตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพลตำรวจเอกณภัทรพงศ์โคสิทธิ์ดุริยมณีผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำกำลังชุดสอบสวนสภ.เมืองพัทยาตำรวจสืบสวนข้ามชาติส่วนที่กำลังนำหมายศาล ของจังหวัดพัทยานะครับเข้าตรวจสอบบ้านพักพูลวิลล่าหรูจำนวนสามหลังประกอบด้วยบ้านเลขที่ หนึ่งสามแปดทับเจ็ดสาม หนึ่งสามแปดทับแปดสาม และ หนึ่งสามแปดทับ แปดหก หมู่สิบสองครับภายในหมู่บ้านเดียวกัน ย่านชัยชัยพฤกษ์นะครับจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีหลังสืบทราบว่ามีชาวต่างชาติเกาหลีลักลอบตั้งฐานเปิดเว็บพนันออนไลน์เกาหลีจากการตรวจค้นบ้านพักพูลวิลล่าทั้งสองหลังนะครับสามารถจับกลุ่มชายได้สิบสองคนนะครับแล้วก็หญิงหนึ่งคนรวมทั้งหมดสิบสามคนเป็นชาวเกาหลียึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์จำนวนสี่สิบเครื่องโทรศัพท์มือถือสามสิบเครื่องจากการตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์พบหลักฐานเว็บพนันเกาหลีมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทและรถสกูตเตอร์อีกจำนวนหนึ่งซึ่งชาวเกาหลีจะใช้ขับไปมาเพื่อเข้าพักบ้านอีกหนึ่งหลัง พลตำรวจตรีธวัชชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็เปิดเผยนะครับว่าการบุกเข้าตรวจค้นจับกุมในครั้งนี้เป็นผลจากการที่นายกรัฐมนตรีและตำรวจภูธรภาคสองมีนโยบายในการปราบปรามกลุ่มชาวต่างชาติที่มาในรูปแบบกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆซึ่งสำคัญที่สุดคือจุดนี้ครับได้รับการรายงานจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติอยู่กันเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แฝงตัวเพื่อหาข่าวจนเป็นที่แน่ใจจึงขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดพัทยาพบว่ามีชาวต่างชาติจำนวนมากครับทั้งหมดเป็นชาวเกาหลี เปิดเป็นฐานพนันเว็บออนไลน์นะครับเป็นเว็บพนันออนไลน์ของเกาหลีมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทชาวเกาหลีทั้งหมดนะครับมีการขอเข้ามาภายในราชอาณาจักรไทยประเภทนักท่องเที่ยวซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผลถึงเครือข่ายต่อไปทางด้านพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับก็กล่าวว่าเราไม่ยอมให้ใครใช้พัทยาใช้พื้นที่ประเทศไทยเป็นฐานก่ออาชญากรรมคนเหล่านี้เปรียบเสมือนปรสิตที่มาก่อกินทำลายประเทศไทยต้องเร่งกวาดล้างตามนโยบายของ พลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับที่ให้กวาดล้างต่างชาติที่มาก่ออาชญากรรมตั้งกลุ่มแก๊งในบ้านเราให้สิ้นซากซึ่งตนนั้นทำหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็ได้เปิดปฏิบัติการล้างปรสิต อี พี หนึ่งถึงสอง มาแล้วและจะเดินหน้ากวาดล้างอย่างเด็ดขาดต่อไปครับ